สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ วันนี้NAKLASในเกม Shadow of Mordor นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการอัพเกรดดาบนะครับ ดูจาก quest ที่ unlock อยู่นะครับ มันจะบอกว่าต้องการ skill อะไรถึงจะปลดล็อกได้ นั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาดู skill ที่เราต้องการ ที่มันต้องการปลดล็อกนะครับ ก็คือ skill นี้เมื่อกี้ที่เขียนอยู่ในลูกกุญแจเมื่อกี้ที่บอกการจะไป skill นั้นได้ก็ต้องอัพ skill นี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะสามารถอัพ skill อ่าที่ทำการปลดล็อกการอัปเกรดดาบนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ออกไปดูข้างนอกกันว่าข้างนอก ในหน้า minimap ของเรา map ใหญ่สิ ว่ามัน unlock แล้วยังเห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า new ก็คือ unlock แล้วนะครับ เป็น quest ในการอัปเกรดดาบของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือธนูก็ทำอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับ ไม่มีอะไรมากก็ยาวไปยาวไป ครับนะครับพูดผมถ้าผมเปิดเพลงก็คงจะเป็นดีเจรถบัมกันเลยนะทีเดียวนะครับ เย้ว่าไปนั่นฮึบเห็นแล้วล่ะ เหลืองเหลือง ชิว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 เอ้ยกูจะกด map ทำไมวะเนี่ย ชิวอืมโอเค ผมเห็นกองไฟผมจะเช็ค skill เฉยๆว่าผมอัพหรือยัง เรียบแล้ว นุ่มๆไปหนึ่ง ไม่รู้มึงวิ่งมาทำไมแต่ตายไปเถอะ ครับ เฮ้ยเฮ้ยมันจะตามคุณออกไปอย่าอย่ามานี่ นี่ไง เป็นไงล่ะ <laughs>
Thank you.
ไม่เป็นไรน้อง ไม่ต้องขอบใจ ไม่ใช่เรื่องยากเลยเนาะโอเคนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ กับ quest อัปเกรดดาบของเรานั่นเอง เริ่มกันเลย อ่าฆ่าพวกอุลุกไคพวกอุลุกนะครับ สี่สิบตัว เดี๋ยวผมจะมาดูเทคนิคการต่อสู้ของผมแล้วกันนะ ผมจะยิงพวกโล่ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะปัดการโจมตีของผม เอ้ยอย่าบังอย่าบัง เออโอเค มันจะกัดการโจมตีของผมนะครับ เวลาผมฟันอย่างเงี้ยมันไม่พลิ้วอะครับ บางทีฟันไปโดนพวกโล่แล้วมันน่ารำคาญนะครับผม ไม่มีอะไรมากครับ อัพ skill C มานะครับ จะสามารถเติมกระสุนข้างล่างให้เต็มได้นะครับ หรือลูกธนูนั่นเอง เพื่อเกิดสถานการณ์แบบเมื่อกี้ ผมไม่อยากมาปีนป่ายอึ๊บบล็อกไว้ครับ ผมจะใช้ท่าตัว E ครับพร้อมกับฟันรัวๆนะครับ เฮ้ย ยิงไฟนะครับ กวาดนะครับ โอ้โห นี่คือ skill ที่ผมเช็คเมื่อกี้ว่าผมอัพหรือยังฮะ ยี่สิบตัวเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ ยิงตัวโล่ก่อน อย่าให้มันมากวนใจเรา เอ้ย อืม เข้ามาประชิดเราเหลือเกินนะครับ เพราะว่า ค่า slow ของเราไม่พอนะครับ โอเค ไม่ว่ากัน เฮ้ยกระแทกไป โอ้เป็นไงล่ะ ตัวนี้จะเข้าประชิดตัวไม่ได้นะครับ ประชิดตัวแล้วมันจะสะบัดเราออกมานั่นเองนะครับ นี่ไง เป็นไงล่ะ บล็อก เป็นไงล่ะ ผมได้อัพท่า spacebar เวลากระโดดข้ามหัวนะครับ จะเป็นการล็อกศัตรูไว้นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะให้เราฟันรัวใส่มันได้ เก็บพิษนะครับ นี่ไงเบ้าตาขวา นี่ไงโล่เรียบร้อย อืม นั่นคือท่าตัว F ที่เราใช้กันนะครับ คือ Combo Finish นะครับผม อย่างกับแล็กนะครับ แปะแปะแปะ Triple Attack Chain Combo Combo Finish ถุย ออกไปเลยนะครับผม เหมือนเดิมครับ ดูด ลูกธนูเผื่อที่แบบเซตใหม่มันเข้ามาเราจะได้ยิง อ่า ตัวที่กำจัดยากอะครับผม โอเค เซตใหม่กระจอกฮะ เช่นเคยครับ กด C ดูลูกธนูกลับมาดูมุมล่างซ้ายนะครับ จะบอก ไม่มีอะไรมากครับ ฟันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใครที่แบบ นี่ เช่นเคยครับ ผมอัพมาแล้วนะครับ เช่นเคยไม่ใช่เช่นหยีนะครับ เอ้ยหยาบไป ผมอัพมาแล้วก็คือ พอกดตัว E เราฟันประมาณ ไม่ต้องครบเซตอะครับ มันก็จะระเบิดหัวศัตรูทิ้งไปเลยครับ ดูใหม่นะครับ ไม่รู้จะครบไหมนะ ไม่ครบนะครับ <laughs> ก็ใช้ยากพอสมควรครับ แต่แล้วแต่คนชอบ นี่อีกสองที่ นี่ฮะ ระเบิดเลยฮะ แล้วก็จะได้ดาบฟ้ามาอีกทีนึง ถ้า combo finish ฮะ เออ ผมนึกว่าพลังเวทเต็มแล้ว ผมจะ slow ซะหน่อย ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมาก แค่บอกบอกรักผัวทุย ยาวไปครับ ยาวไป สามสิบสี่ทับสี่สิบนะครับ มุมบนซ้าย สามสิบห้า แล้วครับ ตอนนี้ สามสิบหก ตามกันไปกับ สามสิบเจ็ด แล้วก็ตามกันไปกับ สามสิบแปด นะครับ เหลืออีกสองตัวสุดท้าย เตะตัดขาครับ อย่างเช่นเคย นี่ครับเป็นกระโดดฟัน นี่ฮะ เรียบร้อย แปะหัวเละฮะ ตัวสุดท้ายนะครับผม เรียบร้อย โอเคครับ ก็ จบระหว่างเทคนิคแล้วก็วิธีการทำการอัปเกรดดาบนะครับ นี่คือดาบที่ อ่าทำการอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ โอเคก็สวยกว่าเดิมครับ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ ไม่มีอะไรมากนะผมจะหมุนให้ดูรอบๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์ อยากดูผลงานการแคสก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ